สิดูดหรือสิเลีย ก็แล้วแต่อายสิเฮ็ดเอา ขอเพียงอายอย่ากินเหล้า อย่าเมา นิสัยสิเสีย อยากกินนม ที่ข้าก็ยังน้ำเมีย สิดูดหรือสิเลีย ก็แล้วแต่อายสิเฮ็ดเอา
อ่าบ่เคยมาคือกันเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า
มีบัตรเชิญอีกแล้วเนาะพี่น้อง
มีประเสริฐอีกแล้วเนาะเอา อ่าพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
งามไปเลยเนาะ
เบิดสุขุสุคนเนาะ แม่น มางานดองพี่น้องเอ้ยงานดองก็คืออ่าเป็นอันน่ะ น้องเนาะอ่าเพิ่นเฮ็ดงานกันกับอันน่ะทางอ่าแม่มิกเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยป้าโตเพลงมือบำบำอยู่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้ เออแม่นอยู่แม่นอยู่เห็นบ่ เห็นหูเพิ่นเห็นบ่ชื่ออยู่เนาะ ชื่อเนาะอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนมุมกล้องพี่น้องเอ้ยป้าโต
โอ้เจ้าภาพก็ได้ที่ไป
ป้าโต คนหลายดีนี่เนาะ นี่บ่ มา
อ่า
สอง
จบลงไปรอบต่อไปเสียวรอบมนต์สุดนะเพื่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อ้าวผู้คนเนาะพี่น้องเนาะ
เอารอบมนต์สุด เข้าไปเลยอาจารย์พอ หลายรอบแล้วเนาะ
อ่า
เห็นไหมนะ
ตอนนี้จะเอารอบพิเศษรอบประชาชน
บ่เห็นอะไรได้มาเซนนะ
เนาะอาจารย์ เพื่อว่าสักษาเสียเวลามอบเป็นเกียรติไว้เลยอาจารย์เนาะ
งามเลยคนเนาะ
งามเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นของรวมเด้ออาจารย์เด้อ มันมีบทรวมเลย
รู้ขนาดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า ปลาตัวหนึ่งสอง
เมื่อที่กลับมา
โอ้คักขอท่า <laughs> โดยโดย
จะ
โดยโดย
ดี
ไปไปคุณไป อันนี้เจ้าสาวเพิ่น
เอื้อยนุ่งงาม
ปลาโต
งามมีเสน่ห์
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เอาเชิญเด้อเชิญเด้อ ทุกโต๊ะทุกนั่ง สาวใจ
อ๋อ
ปักตัวเวที
โดยสวัสดีสวัสดี
สอง
โดยโดย อ่าโดยโดย ฮ้อนเนาะ
หน้า
อ่า
ไทย หน้าเสยสม
เอ้า
ดงเรียง
เฮ้ย ยังไงเว้ยเออ อ่าตัว ได้เอ้ย เอ้ยนี่ เออ อ่า อ๋อตัวแกได้ป่ะ อ่าตัวพี่น้อง หลาย พอตัวเอ้าขนาดเนาะ ยังบ่เห็นแค่สาว ฮะ เออเอาสบายดีก่อน อ่าสบายดีสบายดี เออ เอา สาแววตาเพิ่น เออ สาธุพี่น้องเอ้ย อ่า กำลังมวนเอาวะ ฮะ แค่สิบ่เป็น เออ เพิ่น อ่าตัว เอา อ่าตัวมาแล้วพี่น้อง ฮะ มาแล้วพี่น้องเลย คือสิประมาณนี้แหละเนาะ ฮ้อนบ่ อ่าตัว คักแล้วคักแล้ว อยู่ไหน อ่า อ่าขอบใจละขอบใจ ต่อตู้บ่ ได้อยู่แล้วบ้านเนาะอ่า
สวยงามเหลือเกิน
เป็นยังเป็นยังอ่า ได้บ่ ต่อบ่ อ่ามาใช่ไหม อ่าต่อก่อน อ่า โดยอ่าโดยสาวๆสบายดีสบายดี อ่าโดย เขาก็ฮอด อ๋อโดย ไอ้เตียงอ่าเราเห็นเราอยู่ อ่ามาน้ำดัง เออ ฮะ ฮะ อ๋อได้ได้ได้ อ่าเนาะปานนั้นว่าว่าว่าเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเนาะมันบ่แม่นน้อยเลยนี่ มันบ่แม่นน้อยแล้ว <laughs> เออ เด้อเด้อเด้อเอาผู้เดียวไม่เดียวเนาะฮักแพงกันอ่า โอเคโอเค เออ
งามแท้เด้
ฮ้อนเนาะ อากาศฮ้อน ฮ้อนเอาคักก็ดีพี่น้องเอ้ย
คนก็หลายเนาะ
คนหลายเนาะ
บรรยากาศเนาะพี่น้อง
มื้อเช้านี่หลายกว่านี้คน เขาเจ้าเมื่อนั้นแน่
พอนด้วยนะ
ฮะ
พอนด้วย
คนใดคือกัน
โดยโดย
เออ เออ ฮะ โอเคโอเค ยังไม่กิน
แซ่บบ่
อิ่มแล้วอ่ะ
แซ่บบ่
ยังอยู่ ยังไม่ทันอิ่ม
อิ่มหรือบ่ ยังยัง
ก้อยนะ อืม อ้าว เอาจักรอบบ่ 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 พอนจักรอบบ่
พอนบ่เป็น
อ่า เอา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 กินก่อนนี่ก่อน อ่าโต
จากทีมงานอสง เนาะ
เป็นจะได้
อ่าก็ถือว่าทีมงานสินเชื่อ
อิ่มแล้ว อิ่มเมื่อกูคนนะอิ่มแล้วเจ้ากะ
อ่าทางเมืองอุทุมพรเฮาพี่น้องเฮาเนาะ
เออ
ทั้งหนาวทางทางอ่าทั้งอัน
ฮ้อนฮ้อนเนาะฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย
ยังเอ่ยบุญยงเฮาเออทางยังเอ่ยบุญยงเด้อ
ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยก็ทั้งไอ้เตียงเนาะยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย
เราประธานเอาพร้อมทีมงานพร้อมคณะของทาน เด้ขอทุกพิเกียรติเชิญ
อ่ามาตามหลังเนาะแต่ก็มาฮอดก่อนอ่า คนก็หลายพี่น้องเอ้ย เอา คือสิว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนั่งหาจังหน่อยก่อนเนาะเออ ญาติจังหวะถ่ายพี่น้องเอ้ยยันติดกระชิดโต
ได้นับได้แต่สามอัน
บาต้าอิ่มเลยบ่
เออก็เอาสามอันเนี่ยก็ได้ฮอตซีเออได้ฮอตซีเมื่อกี้ดิเออมาเร็วสองสาวเจ้า
อ่ะอิ่มเลยบ่
เจ้าก็ขอทุกเกียรติเชิญเออจัดผู้เบาให้เด้อยังอีกผู้หนึ่ง
เงียบ ทางนั้น
เออ เจ้าเจ้า
แดดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเอาเท่าไหร่ก็ได้จัดผู้เบาให้แน่เออ
อ่า เอ้าเนาะ
อันกรรมการคนจัดสรรให้
เอ้าไปนี่ฝนตกพอแห้งแน่เนาะเออ
สองสี่ห้า
เอาพี่น้องเอ้ย
เจ้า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 
มีแต่ว่า
มาโลดมาโลดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออ
รอ
ของจริงของแท้
บรรยากาศ หมักหุงก็มีได้น่ะ หมักหุงก็มี
น้ำที่เห็นออกไม่จาก
จะมาจากตามเบงก็ได้
บ้านเราเขาเล่าเล่าขึ้นเขาใจเห็นเจ้าเชื่อเดียว
ฮะ อิ่มเลยบ่ ยันว่า
ประมาณนี้พี่น้องเขาเนาะเรียกว่าสองสี่
กำลังพี่น้องเอ้ยนี่คือ
หกเออตอนที่หกสอง
อ่างานแต่งอยู่บ้านเฮาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ฝั่งลาวเด้
สี่หก ว่าคือว่าแปดผู้สาวบัดนี้คือหลายแท้บัดนี้
อ่าเพิ่นก็เอิ้น
เอ อ
อ่าแขกคนเนาะหามาร่วมงานนำไป
สองสี่หกแปดเออเจ็ดเจ็ด เออผู้นั้นก็เป็นเด้อ
ลำวงก่อนพี่น้องเอ้ยเกินว่าพ่อนลำวงสามัคคีแบบนี้นะ
โอ้ย สองสี่ห้ายังอีกสาม
อ่าเจ้าหน้ากาเท่า
เออมาอีกผู้เบาเลยมาอีกที่ตัวนี่
น้องมีนาไปเด้อ พ่อนลำวง
เออ
พ่อนมาเป็นบ่
เออ
เอ
ง่ายๆ
อ
เออพอเรามันไม่ได้ยากเออ
ก็คือสิแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็
โอ้แม่ที่พูดกับไทยมันไทยให้มันต้นมันเต้นเดี๋ยวไม่ได้แม่ที่ปูนมันต้น
มาเนาะอ่ามานํกัน
โอ้ยเราหยอกเฉยๆ
อ่าหนึ่งสองสามสี่
เจ้าเจ้า ขอเพียงเกียรติถูกต้องถูกตั้งสองสี่หกเจ็ด
หกคนได้มันนี่เนาะเออ
มวลเป็นระบบสามัคคีเรานี้เจ้าเจ้าเจ้า
คือว่า เนาะพี่น้อง อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย
ภาคกรรมการเขาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเด้อพี่น้องเด้อบรรดาท่านเด้อ
ปาโต เอาไอ้สบายดี เออ
เออ
ไปออกระบงไป คนระบงไป
เจ้าเจ้าเอาขอผู้เกียรติเชิญเนาะ
เอ อ เลยเอาไอ้สบายดีกันได้เด้อ
เออจากทีมงานยูทูบเบอร์เฮาเนี่ย
ไอ้ยาวไอ้ยาว <laughs> ไปลำบงไงลำบง อืม ฮะ
บ่ไปบ่ได้ห้องดอก
ไป
ไปสิเมื่อกินนมมาแล้ว ผมเมียซื้อให้เป็นแพ็ค
เอา เลยสบายดีเลย สบายดี
เพราะว่าเฒ่าเลยยังกินเจ้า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 เอาเขามาผู้เบา
ไปได้ไหม ให้ถือกล้องให้บ่ เอ้ยมือกล้อง
เออ ผู้เบามาหลายแล้วผู้สาวมาแถมพ่อบัดเด
ไป
บ่แม่นแถมหรอกตื้มเออมาตื้ม
เอาสบายดีสบายดี บอต้น
เออ
อา
ครบบ่คร่บบ่
อ่าสบายดีสบายดี
ครบแล้วบ่โอเคบ่บัดนี้เออคันได้แหละ เบิ่งเด้อพาลูกพาหลานเพิ่นล้มเด้ออุ้มเด้อเจ้าช้างให้บ่ได้ง่ายๆเด้อ
เอา เออ
เก้าเดือนบ่เด้อเพิ่นจะออกซ้ำนี่มันแม่นสองปีพุ่นเออเพิ่นสิออกได้นี่ เออเอาขอทุกเกียรติเชิญบรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติคนที่ระบบสามัคคีพี่น้องพ่อบัดนี้
เอา มาดู
ใส่นี่ใส่สินพระเจ้าผู้บ่าวกันเด้อ
เอาใช่เลย
ไอเป็นยา คือ
เอาเข้ามาเข้ามา
ตั้งบ่เป็นคือเก่า ตั้งแต่เลิกเขา อายบอกเก่าคือลา กินข้าวบ แฟน
เออ
นอนบ่หลับคือบ่บอกกัน
เอา
อายเป็นน้ำยาง คือจังจมนี้ต้องกัน
ให้มาเสร็จอ่ะ มาเสร็จบ่บ่
ยังกัน น้องนั้นจะเป็นเมียอาย
เออ
สิกินหรือว่าสิบาย ก็แล้วแต่อายพอนะ
ฮะ
ว่าอยากกินนมนอน สิให้กินดอกลำคาญ จมเบิดเมื่อเบิดวันว่าอยากกินนม บ่อยากกินเออ สิดูดหรือเสีย ก็แล้วแต่อายสิเฮ็ดเอา ขอเพียงอายอย่ากินเหล้า อย่าเมา นิสัยสิเสีย อยากกินนมสำนี สิทาบ่อยากน้ำเมีย ขนาดเรากินเบียร์
เอ้า
น้องยังบ่เคย
เจ้ามืองี้เพื่อนบ่ พอคนแล้ว ฮะ มันพอคนแล้ว พอคนแล้วโอ้ยเนาะ
คือ
อ้าว
จังจบดูทางแด
คนนี้ได้หาบ่ได้ยินบ่เพื่อนน่ะฮะ
ตั้งแต่เริ่ม
เออ
แต่ว่าอยากกินนม
อ่าพี่ต้องไปพูดเนาะใช่ได้กันนะ
แต่ก่อนแต่หลังคือจังบ่เห็นอายจม ถ้าอยากกินนม สิซื้อให้กินดอกนา สิดูดหรือเสีย ก็แล้วแต่อายสิเฮ็ดเอา ขอเพียงอายอย่ากินเหล้า อย่าเมานิสัยสิเสีย อยากกินนมสำนี สิทาบ่อยากน้ำเมีย ขนาด
เด้อเด้อสบายดีสบายดี
เรากินเบียร์ น้องยังบ่เคยสิจม อายเป็นน้ำยาง คือจำจมดูคักแท้ ตั้งแต่เริ่มแก่ จมแต่ว่าอยากกินนม
เออ
แต่ก่อนแต่หลัง
อ่าใช่แล้วนะ
คือจังบ่เห็นอายจม
ยาวยาวยาว
ถ้าอยากกินนม สิซื้อ
ฮอน
ให้กินดอกนา
เอาไปลงลง
เอายาวไปยาวไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา บนไว้แท้เออ แล้ว
ยาวไปยาวไป
เอาละ ไป โอ้ยพอแล้ว อ่าแล้ววันนี้มิแต่ว่า
ใจจาก
สิเมื่อปิดเสียงเอาบ่
ทีมงานทักเกน้อยตลาดเชิญเกียรติที่เราที่เราเอา
ติดแน่นอนแมันบ่
จังว่าเด้อเนาะ
เราจาก
ฮะ
เสี่ยงเบิ่ง
ติดบ่บ่แทน
ทีมงานของทานถือว่า
ติดแน่นอนเนาะ ติดเนาะ
ของสาวคนที่เราบอกความสนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ติดแท้ๆ อืม อืม โอ้เนาะเอาพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้แหละ ม่วนบ่ ม่วนอยู่ เอาสบายดีเลยเอาสบายดี สบายดีสบายดีเอาสบายดีสบายดีโอเคพี่น้องเอ้ย
ของ